สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่สวนผลไม้ติดแม่น้ำนครนายกนะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ขนาดที่ดินคือ สามไร่ สามงาน สามตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีที่งอกติดแม่น้ำนครนายก ให้ฟรีๆอีกสองไร่นะคะ แปลงเนี้ยเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสอง ล้านนะคะ ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดจะอยู่ใกล้ๆกับบ้านดาราดัง บ้านพี่เวียนะคะ จะเห็นหลังคาอยู่ตรงนี้ติดกันเลยเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ตัวท้ายแปลงของที่ดินของเรานะคะ ตัวที่ดินของเราติดตรงนี้นะคะ เป็นแม่น้ำนครนายกนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นที่งอกนะคะ นี่ที่งอกมีต้นเงาะด้วย ต้นเงาะต้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็บนนี้ก็จะเป็นที่งอกทั้งหมดเลยนะคะ ที่งอกจนถึง ต้น ต้นไม้ต้นนู้นนะคะ ประมาณตรง ตรงคน หลังคนนะคะ หลังคนเสื้อสีดำเนี่ยค่ะ เนี่ย ประมาณ สองไร่เลยนะคะ ตัวที่งอก แล้วก็ตัวที่ดินตามเอกสารก็ประมาณสามไร่สาม ไอ้ที่ดินตามเอกสารก็คือสามไร่สามงานสามตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของขายยกแปลงเลยนะคะ สิบสอง ล้านเนาะ ตัวหน้ากว้างที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ แนวยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ตัวที่ดินของเราถ้าหันหน้าออกถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยจะหันหน้าทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ ยี่สิบ เมตรนะคะ นี่ นี่ตัวบ้านพี่เวีย หลังคาบ้านพี่เวียจะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ นี่ ติดกับเราเลยเนาะ ที่ดินเป็นที่สวนนะคะ เจ้าของปลูกทุเรียนใหม่นะคะ ทุเรียนปลูกใหม่เลย เกือบเกือบร้อยต้นเลยนะคะ ลงทุเรียนใหม่ แล้วก็ต้นผลไม้เก่าก็จะเป็นมะยงชิดนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มะยงชิดต้นใหญ่ก็ เกือบสิบต้นได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเงาะเนาะ ดูง่ายๆก็คือตรงที่เราเคลียร์ริ่งไว้อะค่ะ ตัดหญ้าไว้เนี่ย จะเป็นในส่วนพื้นที่ของเรานะคะ ด้านหน้าก็จะมีต้นส้มโอ มีกล้วยนะคะ ตรงนี้มีไฟฟ้ามีประปาเข้ามาถึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ตรงเนินๆก็เป็นที่ของพี่เวียเขาเนาะ ตรงโซนแม่น้ำติดแม่น้ำนี่ก็กว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ อันนี้ลูกค้าจะมาทำเป็นบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวนนะคะ หรือจะมาทำรีสอร์ทก็สามารถทำได้เนาะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับ ฝายวังยายฉิมเนาะ ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ อันนี้นะคะ นี่ที่เขาปลูกใหม่เนี่ย ทุเรียนเนี่ยที่มีโต๊ะ อ่า อ่า สแลนนะคะ คุมไว้ นี่จะเป็นลองกองมะยงชิดนะคะ ส้มโอ อันนี้เขาก็จะวางระบบน้ำไว้ที่ทุเรียนเนาะ เขาจะมีระบบน้ำไว้ ทุเรียนเพิ่งปลูกนะคะ ตรงนี้ราคาที่ติดแม่น้ำนี่ราคานี้เหล่งมองว่าราคาดีเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีพื้นที่ที่งอกนะคะ ยังใช้ประโยชน์ได้อีกประมาณสองไร่เลยเนาะ ส้มโอนะคะ มะยงชิดต้นใหญ่ อันนี้ทุเรียนนะคะ ที่ปลูกไว้ เกือบเกือบร้อยต้นนะคะ เยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เสียงนกร้อง เป็น พื้นที่ที่สงบนะคะ ก็แต่ยังมีบ้านคนนะคะ ก็ยังมีบ้านคนอยู่อาศัยเนาะ ก็ถ้าใครอยากมาเป็นเพื่อนบ้านกับพี่เวียก็ มาซื้อที่แปลงนี้ได้นะคะ อันนี้มะยงชิดต้นใหญ่ของเรา พาไปดูถนนด้านหน้านะคะ ถนนด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์เข้ามานะ ตรงนี้นะคะ พิกัดใกล้ๆก็คือ ฝายวังยายฉิมนะคะ ห่างจากที่ดินของเราก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เขื่อนขุนด่านนะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ เจ็ด กิโล โรงพยาบาลนครนายก ตัวเมืองนครนายก โลตัสนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา สิบสาม กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลนะ ดูแนวเขตกัน ฝั่งตรงข้ามเขาปลูกทุเรียนโตแล้วของเราเพิ่งจะลง นี่นะคะ จะเป็นถนนหินคุกเข้ามา มีไฟฟ้านะคะเข้ามานะคะประปามี แล้วก็แนวเขตก็ตามแนวรั้วนี่นะคะ พิกัดตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ยกแปลง สิบสอง ล้าน หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ นอกจากจะได้ ตัวติดแม่น้ำนครนายกนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีวิวเขานะคะ หินตั้งนี่ก็จะเห็นเขาอยู่นะคะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดี ฟ้าปิดนะคะ ก็จะเห็นไม่ค่อยชัด ออกมาข้างหลัง ออกมาหน้าแปลงนี่ก็ให้มาดูเขา เพราะว่าอยู่ริมน้ำจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ก็เพื่อนบ้านนะคะ อันนี้เดินทางเข้ามานะคะ ก็จะมีถนนสาธารณะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ผ่านหน้าบ้านพี่เวียมา แล้วก็พี่เวียก็ใช้ถนนเส้นเดียวกับเราเนี่ยแหละค่ะ ผ่านหน้าบ้านพี่เวียแล้วก็ถึงที่ดินของเรา เหตุผลที่เจ้าของขายคืออยู่กรุงเทพค่ะ ทำไม่ไหว พอทำไม่ไหวแล้วก็ หญ้ามันขึ้นบ่อยอะค่ะ ทำไม่ทันก็ จ้างคนมาตลอดเลย แล้วก็ รู้สึกว่าเหนื่อย งานภารกิจก็เยอะ แล้วก็มาทำสวนด้วย ตอนซื้อซื้อไว้ช่วงก่อนโควิด พอโควิดมาก็มีเวลาได้มาทำสนุกสนาน พอหมดโควิดแล้วก็ งาน ต้องกลับไปทำที่ ในที่บริษัทเหมือนเดิม งานก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะขายที่ดินแปลงนี้เนาะ หากลูกค้าสนใจนะคะ นัดชมนะคะ เหล่งไม่ส่งพิกัดให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ